โอเคครับวันนี้ก็กลับมากับช่องเม่งเหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปรีวิวเจ้า โรลเลอร์เบลดกันนะครับนั่นเป็นไงคลิปก่อนหน้านี้2คลิปที่พวกผมได้ไปลงเขากันมาสุดยอดปะล่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับโอเควันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เจ้าโรลเลอร์เบลดเพื่อนๆหลายคนอยากจะรู้ว่าผมอะซื้อมาจากไหนได้ล้อดีๆมาจากไหนแล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างก็สามารถ ติดตามได้ที่ Facebook โรลเลอร์เบลดหาดใหญ่นะครับก็คือร้านของภูรีร้านของภูรีนี้ก็จะขายพวกโรลเลอร์เบลดล้อลูกปืนขายทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับพวกกีฬา extreme โอเค คือร้านนี้สามารถหาง่ายครับก็อยู่หลังดีการ์เด้นหาดใหญ่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง แบบที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อไว้ให้เพื่อนๆเพื่อนๆจะได้รู้โอเคมาเริ่มรีวิวกันเลย นี่ก็คือเขาเรียกว่า โรลเลอร์เบลดนะครับโอเคอุปกรณ์ก็ไม่ยาก ก็จะมีล้อ นี่คือล้อ มันจะมีทั้งหมด4แบบนะครับอันนี้เขาเรียกว่าล้อ slalom โอเคล้อ slalom ความหมายของ slalom ก็คือการเข้ากรวยการโชว์ท่าล้อ slalom ก็จะมีล้อกลาง2ล้อที่เป็นล้อใหญ่นะครับเห็นไหมแล้วก็ล้อหลังมันจะเล็ก เวลาเราเข้าท่าใช่ไหมมันจะเข้าง่ายก็คือเนี่ย เหมือนว่าเราเข้ากรวยอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าง่ายขึ้นโอเคเนี่ยมันจะเคลื่อนอย่างเงี้ยถ้าเราอย่างเงี้ยล้อกลางมันจะโดนก่อนนี่เพื่อนๆดูนะนี่นะเนี่ยล้อกลางมันจะใช้งานก่อนเวลาเราเข้าท่าอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะเข้าง่ายขึ้นโอเคต่อมามันก็จะมีล้อพวกล้อ speed ใช่ไหมครับล้อ speed ก็จะเป็นล้อที่เท่ากันหมด มันจะมีกับพวก slalom speed downhill โอเคก็คือเนี่ยแหละ downhill ก็คือที่ผมลงเขาอ่ะเพื่อนๆถ้าเห็นคลิปที่ผมลงเขาใช่ไหมเวลาผมลงเขาผมใส่คู่นี้ลงคู่นี้ก็คือ slalom slalom มันจะสั่นมากเพื่อนๆเวลาเราวิ่งอ่ะมันจะสั่นแบบมันจะสั่นมากเลยเว้ยเพราะมันคือรองเท้าที่ผิดประเภทเวลาเราลงเขามันก็เลยจะสั่นโอเคถ้าเพื่อนๆอยากลงเขาแบบผมอ่ะเดี๋ยวผมจะหารองเท้า downhill มาให้เพื่อนๆดูนะว่าต้องใส่รองเท้าคู่ไหนโอเคก็องค์ประกอบของมันนะครับ1ก็จะมีนี่ล้อ ของผมล้อหน้าจะเป็นล้อเบอร์76ล้อกลางของผมจะเป็นเบอร์80นะผมจะใส่76 80แล้วก็76แล้วก็องค์ประกอบต่อไปก็นี่ เขาเรียกว่าอะไรแล้ว ทัด frame อันนี้เขาเรียกว่า frame นี่คือ frame ของผมก็คือเนี่ยมันก็จะบอกนะครับทุกคน frame ก็คือเนี่ยของผมจะใส่ได้ที่80ถึง76คือขนาดนี้เท่านั้นนะคือเราจะไปใส่82อะไรมากกว่านี้มันไม่ได้แล้วมันจะติดกันมากเลยโอเคต่อมา องค์ประกอบต่อไปก็นี่ ก็คือบูท มันนะ บูทของผมก็จะเป็นพลาสติก แข็งนั่นแหละก็มีความหนาอยู่ก็คือโอเคอะทนทานเพื่อนๆดู แข็งแรง นี่ผมไปลงเขามาก็ไม่เป็นไรเลยต่อมาก็ อันนี้คือ มันเขาเรียกว่าอะไรวะแบบบูทรองเท้าอ่ะเพื่อนๆมันก็มีความนิ่มนะเวลาใส่ขั้นตอนการใส่มันก็ไม่ยากเลยเพื่อนๆก็ใส่ถุงเท้าก่อนแล้วก็ใส่รองเท้าไปนั่นแหละ นี่ก็คือองค์ประกอบของการรีวิวของผมนะถามว่าผมได้มาในราคาเท่าไหร่ผมได้ในราคาที่ ถูกเพราะว่า ผมอะรู้จักกับเจ้าของร้านแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะซื้อรองเท้าดีๆแบบนี้ก็บอกว่ามาจากช่องเมฆ แล้วเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันทีเลยโอเคถ้าเพื่อนๆชอบอยากเล่นโรลเลอร์เบลดเหมือนผมหรือว่าอยากไปลงเขาแบบพวกผมหรือว่าอยากจะฝึกแบบพวกผมก็สามารถฝึกได้นะคือเดี๋ยวผมอ่ะจะทำคลิปสอนนู่นสอนลงเขาสอนนี่ ใช่แต่ว่าอันดับแรกเพื่อนๆต้องมีรองเท้าถ้าอยากได้รองเท้าดีๆก็อย่าลืมร้านบังลี เข้าไปที่ Facebook โรลเลอร์เบลดหาดใหญ่ร้านบังลีนะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย